สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านวันนี้พบกับนันนะคะ อยู่ที่อิมแพคเมืองทองธานีค่ะ วันนี้เรามางาน มอเตอร์เอ็กโปนะคะ วันนี้เราพาชมตัวนี้เลยเจ้าปาเจโร่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ แล้วก็สีใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้แหม่มพาชมนะคะว่าตัวใหม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ได้อะไรพิเศษบ้างค่ะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ รุ่นนี้ขายดีบอกเลยตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ครอบครัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวชมคลิปกันค่ะ bye
Cruise Control
นี่เลยค่ะ ด้านหน้าเขามาพร้อมกับตัวเจ้าตัวโลโก้ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหรี่ค่ะ โดดเด่นสวยงามมากเลยค่ะ
ไฟฟ้า
นี่ค่ะ
ให้คุณสะดวก
สวยงามตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ จะเป็นสีใหม่ของเรานะคะ
Advanced Safety Technology
ตัวนี้จะเป็นรุ่น Elite Edition นะคะ เป็นตัวใหม่ค่ะ
หกสิบ องศา
จะเป็นล้ออลลอยสีดำแล้วค่ะหลังคาดำเหมือนเดิมค่ะ
ตรงพร้อมช่วยชะลอความเร็ว ระบบเตือนด้านหลัง
ราคาเริ่มต้นของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวของบำรุงรักษาเช็คระยะ ห้า ปีค่ะ แล้วก็รับดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ ห้า ปีเลยค่ะ เลือกรับได้เลยนะคะ นี่
อัตโนมัติ แปด สปีดที่แรง smooth และประหยัดน้ำมัน พร้อม Paddle Shift บนพวงมาลัยที่ให้คุณเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตนเองตามสไตล์การขับขี่ของคุณ
ค่ะตัว บันไดข้างมาพร้อมนะคะ
ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำกว่าในทุกสภาพถนน เรื่องความสนุก
สวยงามค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายของเราอย่างที่แจ้งค่ะ ของเราจะเป็นอ่าส่วนใหญ่จะออกแบบให้มันตัดดำนะคะ จะได้ดูสปอร์ตดูเท่ๆค่ะ นี่
Super Select
ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวที่โชว์จะเป็นโฟร์วิวนะคะ
เคลื่อนได้ถึง สี่ โหมดตามสภาพเส้นทาง
แล้วจะมีทั้งขับสองและขับสี่นะคะ
ในรถยนต์มิตซูบิชิเท่านั้น
นี่ค่ะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาพร้อมนะคะ
ของเทคโนโลยีเพื่อการใช้ชีวิตแบบ
นี่ไฟท้ายสวยมากเลยค่ะ โดดเด่นมากเลย
ด้วย Mitsubishi Remote Control Car Finder จอดตรงไหนก็หาง่าย
อ่าเดี๋ยวเราพาชมนะคะ ตัวสเปครถกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นปาเจโร่นะคะ Elite Edition ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขับสี่ค่ะ ออปชั่นแน่นๆค่ะ
Vehicle Reminder มั่นใจ
อ่าเดี๋ยวเราพาชมภายในกันนะคะ
ด้วยระบบแจ้งเตือน
ภายในจะเรียบหรูดูมีสไตล์ค่ะ นี่เบาะมาใหม่ค่ะ สีใหม่ค่ะ
Edition ใหม่และ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
นี่ค่ะ นี่
Be Different
ระบบนาโนนะคะ
ที่จะ
จะเป็นเครื่องปรับอากาศแบบผาดักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะยับยั้งแบคทีเรียค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ
Mitsubishi Outlander
นี่ค่ะแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มีมาพร้อมนะคะ อ่า ระบบตัวของ
ได้สาม
อ่า อาร์ ซี พี เอ ก็มีมาพร้อมนะคะระบบ ที ดี เอส เอส ก็มีมาพร้อมนะคะ
ผสานความ กับเครื่องยนต์เบนซินขนาดสองจุดสี่
มีตัวจับ เขาเรียกว่าตัวจับมุมอับสายตาของเราก็จะมีนะคะ
ใกล้ไกลก็สบาย ด้วยสามโหมดขับขี่ปรับได้อัตโนมัติ
นี่ต้องมาพร้อมเลย
ขับนิ่ม
เบาะของเราก็จะเป็นเบาะสะท้อนเขาเรียกว่าสะท้อนแสงแดดเหมือนกันค่ะ
ประหยัดพลังงาน
ก็คือจะเป็นเบาะทีการ์ดค่ะ
ภาวะ อี วี Drive Mode
ค่ะ สวยงามค่ะรุ่นนี้ค่ะ
ทำความเร็วได้ดั่งใจ ด้วย Semi Hybrid Mode ขับลุยขึ้นทางลาดชันด้วย Parallel Hybrid Mode
สครับเพจ มาพร้อมนะคะมีพรมมาพร้อมค่ะ
กังวลเรื่องสถานีชาร์จด้วย Self Charge ชาร์จไฟเองได้
สวยงามค่ะ โดดเด่นมากเลยค่ะ รุ่นนี้
นอกจากนี้
สั่งจองได้เลยนะคะ แอดไลน์มาหาแหม่มได้ค่ะ เค อาร์ ไอ พี เก้าเก้าสองเก้า ค่ะ
ที่ทำให้
หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกห้าหกสามสี่เก้าสองเก้าสอง นะจ๊ะ
ค่าด้วยการผสานสองพลังทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน
นี่ค่ะ
ประหยัดถึง
สวยงามมากค่ะ การเก็บรายละเอียดของเบาะหนังนะคะ ค่อนข้างที่จะ
ถึงห้าสิบ
เรียบหรูค่ะ แล้วก็อืม
ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว รับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุดถึง
ไม่มีตำหนิเลยนะคะสวยงามมากค่ะ
สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เราจึงมั่น
ด้านหลังมีพื้นที่เก็บของเลยค่ะ
Outlander พี เอช อี วี เป็นคำตอบของรถไฟฟ้าในวัน
จอกลางมีมาพร้อมค่ะ
พบข้อเสนอโปรโมชั่น และของที่ระลึกสุด limited
สวยงามมากเลยค่ะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ต้องเป็นปาเจโร่ค่ะ สปอร์ตของเรานะคะ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ สินค้าขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ยอดจองเยอะมากเลยค่ะ หากลูกค้าสนใจปาเจโร่นะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้าหกสามสี่เก้าสองเก้าสอง นะคะ หรือจะไลน์ add มาหาแหม่มได้นะคะที่ เค อาร์ ไอ พี เก้าเก้าสองเก้า จ้า เป็นอย่างไรบ้างคะแหม่มพาชมเที่ยวงานรุ่นนี้นะคะ บอกเลยเลยว่าปาเจโร่สปอร์ตเป็นรุ่นที่จองเยอะมากค่ะ แล้วก็ขายดีมากค่ะ ลูกค้าเปรียบเทียบกับรุ่นไหน เราสู้ได้ทุกเงื่อนไขทุกรายละเอียดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความสวยงาม ระบบความปลอดภัยนะคะ การดีไซน์ต่างๆ บอกได้เลยว่าค่ะหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้าหกสามสี่เก้าสองเก้าสอง นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาชมรถรุ่นอื่นๆนะคะ วันนี้จบคลิปก่อนค่ะ บ๊ายบาย